การรวมกลุ่มทอผ้าหลังว่างเว้นจากการทำนาเป็นกิจกรรมหลักของกลุ่มอาชีพทอผ้าไทดำบ้านวังหยวกหมู่ที่2ตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ที่ทำกันมาอย่างต่อเนื่องเป็นปีที่2เพื่อนำผ้าทอมาสวมใส่และจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในชุมชน
ว่าไอ้สีไม่ต้องใช้ทุนอ่ะ
นางวันเพ็ญเทียนประเสริฐ
เนี่ย
ประธานกลุ่มอาชีพทอผ้าไทดำ
ให้ฟรีทุกอย่างก่อนโน่นมาสี่พอสี่แล้วมาแกะ
บ้านวังหยวกบอกว่า ก่อนหน้านี้ทางกลุ่มอาชีพทอผ้าไทดำนั้นทอผ้าลายพื้นเมือง หรือลายแตงโมเพียงอย่างเดียว แต่ในขณะนี้ได้เพิ่มลวดลายต่างๆให้ลูกค้าได้มีทางเลือกเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นลายขอลายสนลายกาบกล้วยลายแตงโมประยุกต์และลายอื่นๆตามตลาดต้องการ ซึ่งตนเองและกลุ่มอาชีพทอผ้าไทดำบ้านวังหยวกมองว่า อาชีพดังกล่าวเริ่มมีความยั่งยืนและในอนาคตจะสามารถทำให้เกิดความมั่นคงทางรายได้ เนื่องจากผ้าทอกำลังเป็นที่นิยมในสังคมไทยเพิ่มมากขึ้น ในขณะเดียวกันการจำหน่ายก็มียอดสั่งเพิ่มขึ้นมากกว่าแต่ก่อนเป็นจำนวนมาก
พอมีงานจัดงานเทศกาลของไทยดำ ป้าก็จะไปจัดบูธขายที่ตามงานของคนไทยดำแต่คนไทยเขาก็ไม่ค่อยจะรู้เพราะว่าเป็นผ้าของไทยดำ เป็นลายผ้าสิ้นลายแตงโมแต่ลายขอนั้นคนไทยเขารู้ เลยคำนี้นายกเขาก็เลยมีงบให้มาสนับสนุนให้มาเพิ่มเป็นลายขอขึ้นมาอีกหนึ่งลาย จ้ะก็มี งบมาให้ แล้วก็ให้แม่ต่อยอด ขึ้นมาอีกหนึ่งลาย
ซึ่งอนาคตเนี่ย
ในขณะที่นายพิทักษ์ตั้งแต่ง
ถ้ามีอาชีพนะครับทำได้ดีนะครับได้คุณภาพแล้วนะครับอาจจะมีการส่งเสริมในการ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านแก่งเปิดเผยว่า ตอนแรกทางอบต.ได้มีแนวคิดเพียงแค่จะอนุรักษ์การสวมใส่ผ้าทอของชาวบ้านไทยดำในชุมชนเท่านั้น
ที่นี่เขา
โดยการให้ทอผ้าสวมใส่เองในหมู่บ้าน
ขายคือขายไปเลย
แต่ตอนหลังเห็นว่าอาชีพดังกล่าวสามารถสร้างรายได้ให้กับชุมชน จึงจัดอุปกรณ์การทอผ้ามาเพิ่มให้เพียงพอกับสมาชิกพร้อมนำวิทยากรเข้ามาอบรมเพื่อให้เกิดทักษะเพิ่มขึ้น ในขณะเดียวกันก็หาตลาดและส่งเสริมการขายให้กับชาวบ้าน จนในขณะนี้ชาวบ้านไทดำบ้านวังหยวกสามารถทอผ้าได้หลากหลายพร้อมส่งขายให้กับกลุ่มไทดำในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ
ตอนนี้เราแค่ไปออกบูธนะครับออกบูธตามงานไทยดำนะครับและก็งานอื่นๆนะครับที่ทางจังหวัดจัดนะครับเราก็สามารถที่จะไปจำหน่ายได้นะครับตอนนี้เรากำลังทำเว็บไซต์นะครับเว็บไซต์ของชาวไทยดำนะครับมีเพจมีอะไรนะครับที่จะสามารถสั่งซื้อได้นะครับอยู่ในช่วงการผลิตแต่สินค้าทุกวันนี้มันยังไม่พอจำหน่าย นะครับก็เลยยังจะไม่ถึงจุดนั้นนะครับก็ค่อยๆก้าวไปนี่เราเพิ่งทำได้2 ปีเองนะครับ
กลุ่มอาชีพทอผ้าไทดำบ้านวังหยวกตำบลบ้านแก่งอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์ เป็นอีกหนึ่งกลุ่มทอผ้าของจังหวัดที่สามารถผลิตผ้าทอคุณภาพดีได้ครบวงจร โดยเริ่มตั้งแต่การกรอด้าย การทอ การสร้างลวดลายของผ้า กระทั่งจนถึงการตัดชุดเองในรูปแบบของไทดำ พร้อมออกบูธจำหน่ายในงานประเพณีของชาวไทดำทั่วประเทศ ในขณะเดียวกันก็เตรียมต่อยอดผ้าทอลวดลายสมัยนิยม และสร้างลวดลายที่เป็นอัตลักษณ์ของชุมชนเอง เพื่อขายให้กับผู้ที่สนใจในผ้าทอในอนาคตข้างหน้าอีกด้วย